สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นหมอกควัน SPEEDFOG BW25 นะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของเครื่องพ่นหมอกควัน SPEEDFOG นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่น SPEEDFOG ครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในเครื่องครับ ก็จะมี กรวยอันเล็ก สำหรับเติม น้ำมันนะครับกรวยอันใหญ่สำหรับเติมเคมีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่อยู่ในตัวเครื่องครับ ก็จะมีไขควงประแจน็อต O-ring พวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสะพายครับ สะพายนี่ครับสองฝั่ง ครับผม เครื่องพ่นหมอกควัน SPEEDFOG เป็นเครื่องที่นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ โดยที่เครื่องพ่นหมอกควัน SPEEDFOG ของเราได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับ จากโรงงานผู้ผลิตนะครับ โดยที่เรามีเอกสารรับรองแหล่งที่มารวมถึงมีเอกสารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ขนาดละอองไมครอนต่ำกว่า 30 ไมครอนนะครับ รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่าคุณมีคุณลักษณะอะไรบ้างนะครับ เครื่องพ่นหมอกควัน SPEEDFOG เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับฆ่ายุงฆ่าแมลงฆ่า แมลงวันแมลงบินแมลงคานแมลงสาบแมลงพาหะนำโรคแมลงทุกชนิดเลยนะครับ สามารถพ่นกำจัดแมลงได้นะครับ โดยที่ระบบ ULV ระบบน้ำสามารถพ่นเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสได้นะครับ โดยที่สามารถพ่นกำจัดแมลงก็ได้พ่นฆ่าเชื้อโรคก็ได้นะครับ ก็คือ 2 ใน 1 เลยครับ 2 in 1 เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณลักษณะหน้าตาของเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ผลิตอย่างพิถีพิถันนะครับ โดยที่การสตาร์ทจะเป็นระบบปั๊มมือครับ หัวฉีดจะมีให้กัน 3 ขนาดด้วยกันครับ 0.8 1 1.2 หรือว่าถ้าอยากได้มากกว่านั้นสามารถสั่งได้นะครับ ครับผม โดยที่ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงกรองไม่ให้เวลาที่เราพ่นเนี่ยโดนสัมผัสกับตัวเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท้งผสม แท้งใส่น้ำยาครับ อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำมันครับ อันนี้จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ของตัวเครื่องนะครับ ครับผมนี่จะเป็นวาล์ว ครับผม ก็เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ ผ่านมาตรฐานครุภัณฑ์กรมบัญชีกลางนะครับ ทางหน่วยงานสามารถซื้อเป็นไปตามระเบียบของทางหน่วยงานราชการนะครับ ครับผม ก็สำหรับหน่วยงานไหนสนใจ หรือตัวแทนท่านใดสนใจสั่งซื้อ SPEEDFOG BW25 ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับ จากโรงงานผู้ผลิตนะครับ โทร 024397289 Line @ENRICHFogger เว็บไซต์ enrichfogger.com นะครับ เครื่องพ่นหมอกควัน SPEEDFOG ต้องบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ สวัสดีครับ